วิธีจัดการกับตัวเองเมื่อโดนหักหลัง หลายคนนะคะอาจจะเคยผิดหวังจากการไว้ใจ โดนคนที่รักเนี่ยหักหลัง โดนคนอื่นโกง เจอแต่คนลวง หาความจริงใจจากใครว่ายากแล้ว การทำใจเมื่อโดนหักหลังจากความไว้เนื้อเชื่อใจนั้นยากกว่า คลิปนี้นะคะ ลูกเกดจะมาแนะนำวิธีจัดการตัวเองค่ะ เมื่อโดนหักหลัง บางคนอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าทำไมต้องจัดการตัวเองด้วยล่ะคะ คนที่ควรจะจัดการคือคนที่หักหลังเราไม่ใช่หรอ จะบอกว่าเราไม่สามารถจัดการใครให้เจ็บแบบที่เราเจอได้หรอกค่ะ แม้คนคนนั้นจะทำให้เราเจ็บแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะไปเสียเวลาคิดหาทางเอาคืน เพราะใครทำอะไรไว้ก็จะได้เรียนรู้ด้วยตัวเองในสักวัน สิ่งที่เรารับรู้และจัดการได้มีเพียงตัวเราเองเท่านั้นค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้เวลากับตัวเองค่ะ เมื่อโดนหักหลังนะคะ เป็นธรรมดาที่เราจะกลัวการไว้ใจคนอื่น เราจะไม่ใช่คนที่ตัดสินคนอื่นเร็วแล้วก็ง่ายดายอีกต่อไป และเรานะคะก็ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบหรือว่าเร่งรัดให้ตัวเองเรียกคืนความไว้ใจ ให้เวลาตัวเองได้ใช้เวลาทำความรู้จักกับคนอื่นๆ ค่อยๆเรียนรู้ มีสติรู้ตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังทำอะไรกับใคร และใครกำลังทำอะไรกับเรา เตือนตัวเองว่าใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไป เรื่องความไว้ใจเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้ สองค่ะ ให้อภัย กล้าที่จะยกโทษ การยกโทษนะคะ ไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อให้ตัวเราเนี่ยคลายทุกข์ ลองเข้าใจแล้วก็คิดว่าทุกการกระทำเนี่ยมีที่มาที่ไป ทุกการตัดสินใจมีเหตุมีผล เขาอาจจะทำเพราะเขามีเหตุจำเป็นก็ได้ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไร สุดท้ายทุกคนก็จะต้องรับผลของตัวเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอยู่ดีค่ะ เรื่องราวร้ายๆนะคะ มันก็เป็นอดีตไปแล้ว ให้อภัยคนอื่นแล้วปล่อยเขาไป ให้อภัยตัวเองเป็นอิสระ และเริ่มต้นใหม่ด้วยความสุข สามนะคะ อย่ากลัวที่จะเปิดใจค่ะ จำไว้เลยค่ะว่า อย่าให้ความไม่ดีของใคร มาเปลี่ยนความดีของเรา อย่าให้คนใจร้ายมาทำให้เราปิดกั้นตัวเอง ลูกเกดเชื่อว่าหลายคนนะคะ พอเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยทำให้เราไม่กล้าไว้ใจใครอีก เพราะบางคนไม่เคยทำไม่ดีกับใคร ไม่เคยหักหลังใครด้วยซ้ำ แต่ตัวเองเนี่ยโดนทำลายความไว้ใจอยู่ตลอด กลายเป็นว่าจะทำอะไรก็กลัว จะเป็นคนดีต่อไปก็กลัว ปิดกั้นตัวเองจากคนอื่น และไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครอีกต่อไป ลูกเกดอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่ไม่ดี และก็ไม่ใช่ทุกคนเหมือนกันค่ะ ที่จะดี สองสิ่งนี้มันคือความไม่แน่นอนค่ะ เพราะคนเรานะคะ มันผันเปลี่ยนกันไปได้ทุกเวลาเลยค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ เวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์การกระทำของคนว่าสมควรที่จะได้รับความไว้ใจจากเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่ใครเข้ามา อย่าเอาแต่เสียเวลาตั้งคำถามว่าเขาจะเข้ามาหลอกเราอีกหรือเปล่า เราจะถูกหักหลังเหมือนคนก่อนไหม สิ่งที่เราควรเริ่มต้นนะคะ คือการปล่อยวางความกลัวในใจออกไปก่อน ค่อยๆเปิดใจค่ะ และใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ให้โอกาสคนอื่น ให้โอกาสตัวเอง หากสุดท้ายแล้วนะคะ ความไว้ใจที่เราให้ไปเนี่ยถูกตอบแทนกลับมาด้วยการหักหลัง ก็ให้คิดซะว่าเราแค่เสียคนไม่ซื่อสัตย์เพิ่มขึ้นไปอีกคนแค่นั้นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ